อ่ะเปลี่ยนมุมอีกแล้ว โคขยับไปฝั่งโน้นแล้วเมื่อกี้สุดฝั่งนี้ขยับไปฝั่งโน้น มาน้องบัส เจ้าสมอเงิน หน้าเลดเนี่ย หน้าเลดร้อยเจ็ดห้า เนิบเนิบ น่าจะน้ำมาราดอีกหน่อยนะผมว่ามันลื่นๆหน่อย ฟังเสียงท่อลั่นๆหน่อย มันไม่ได้ยินเสียงท่อเหมือนรถไม่แรงเนี่ย ต้องให้ได้ยินเสียงท่อหน่อยมันเหมือนรถแรงเนาะ คิวลูกพี่สมพรแล้วเด้อ สวัสดีครับอยู่กับผมช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง อ่าถอยมาลูกพี่ เดี๋ยวมาตรงนี้มาโคบอก ต้องหาที่นั่งส่องไกลๆเลยพี่น้องเข้าไปใกล้ไม่ได้ฝุ่นมันเยอะ มุมโน้นดีหน่อย รอบป้าเดชป้าดิดจะมาก่อนป้าเดชนะ ป้าเดชตามมา ไม่มีใครแซงใครเด้อ แต่แซงก็น่าจะเป็นตอนกินข้าวนะถ้าจะแซงกันนะ ห้ามแซงกัน นะต่อคิวแล้ว งานลอกหน้าให้เราพี่น้อง ลอกหน้าไปถมดินแปลง ที่ดินแปลงไงดอกก็ว่าพันงานพันเที่ยว ป๋าสมัยจัดให้ ยังไม่พอลูกพี่ยังไม่พอยังอยู่เพิ่งมาดิ เขายังไม่เต็ม เจ้านี่ มามา อึส ต้องไปเสริมแหนบหน้าขึ้นอีกบ่ลูกพี่ หน้ามันต่ำต้องเสริมแหนบหน้ามันขึ้นบ่ หน้ามันยกขึ้นสูงหน่อย รอประจำทีมนะ รอทั้งรอทั้งแรงนะ เดี๋ยวจะเป็นเจ็ดโอเจ็ด ไม่ใช่เจ็ดโอ เจ โอ แปด เจ โอ แปด ซี สองสิบ เห็นไหมนิ่มๆไหมพี่แกขึ้นนิ่มๆถ้ามันไม่ลื่นมันขึ้นง่ายๆเด้อ เที่ยวต่อไปป๋าดิด ป๋าสรดิด เจ โอ เจ็ด ซี รหัสอันนี้รหัสไอ้เครื่องร้อยเจ็ดห้ามัน หก เค หก เค บี หนึ่งบ่ ใช่ไหมร้อยเจ็ดห้านี่ ผมจำรหัสไอ้นี่ไม่ได้เนี่ยรหัสเจ้าล็อกกี้นี่ รอโตมาอีกแล้วเจ้ารอโตนี่ผมคิวจะรอโต เสียงแกนิ่มๆนะ หนักๆเลย หนักๆล้อหนักล้อวะ พี่ ล้อเจ้าทำไมเอาเปรียบเพื่อนแท้ล้อเจ้านะ มันสมส่วนมันดีนะพี่น้อง เพราะว่าสวยดีฮิโน่รุ่นนี้นะสวย มาเดชทำไมพุ่งไปนู่นนะ รอคิวออกตัวนะพี่น้องนะ มาปาดิ ไม่ลื่นเลยลูกพี่เหยียบสบายสบาย เมื่อกี้โดนวางยาแกว่ามันฝุ่นเยอะแล้วน้ำมาลาดลาดมันก็ลื่นตัวเนาะดีมัน แข็งแข็งเลยตรงนี้นะมันไม่เปียกลงข้างล่าง มันเปียกข้างหน้าบนมันมันก็ลื่นแล้ว ยังมีใช้จมให้เห็นนะกลางทุ่งนานะ โอ้ปวดขาพี่น้องเลย เดี๋ยวมั่งเดี๋ยวนั่งมั่งเดี๋ยวยืนมั่งเดี๋ยวเดินมั่ง ป๋าสักจัดหนัก เขาไม่ได้จัดหนักหรอกกระบะแกเล็กเฉยๆรถกระบะสั้นๆเหมือนแต่เหมือนใส่เยอะนะแต่เพื่อใส่ดินไปขายเขาว่าคันนี้ได้เยอะกว่าเพื่อนเขาจะว่า จริงๆแล้วมันก็เท่าๆกันแล้วกับคันพวกนี้นะ เอาเอารถคันป๋าสักมาเด้อดินได้เยอะเขาว่า เออ จริงมันไม่ได้เยอะได้น้อยมันเท่ากันเลยทุกตักทุกคันเลย มันจะเจ๊กระบะเล็กกระบะใหญ่ ไม่เหมือนงานเหมางานเหมานี่ได้เปรียบเพื่อนอยู่ เนิบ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  ยังมีลื่นอยู่เลยยังมีลื่นอยู่ป่ะป้า เจ้าซันเวิร์ดเอาอยู่ด้วยรถหกเจ็ดคัน ครบรอบพอดี มีงานวิ่งทั้งวันนะทุกวันไม่ใช่ทั้งวันมีงานวิ่งทุกวัน ที่แกสงสัยเพิ่งย้ายมาวันนี้บ่อนี่นะเมื่อวานไม่รู้วิ่งอยู่ไหน ผมจะไปอยู่ประมาณสักสี่ห้าทีมงานนี่แหละพี่น้อง ทีมงานคุณปู ทีมงานซันเวิร์ดทีมงานป๋าพร มีคุณทีมงานคุณย่าคุณย่ามักที อ่าทุกพี่รอโต เห็นไหมแกใส่ดินมันใส่เท่ากันนะแต่เหมือนจะแต่เหมือนจะได้น้อยกว่าเพื่อนเพราะว่ากระบะแกใหญ่ อ่า แกทำนิ่มๆนะ ไม่ต้องย่องลูกพี่เหยียบๆหน่อยคันเร่งหน่อยแตะหน่อยลูกพี่ อ่า ถ้ารถแรงในคันเร่งไม่ต้องคันเร่งไม่ต้องแตะแกว่า ทำเนิบๆให้ดู เพราะมันฝุ่นไม่ใช่อะไรหรอกมันวิ่งแรงไม่ได้มันฝุ่น ฝุ่นมันกระจาย แกบดอัดถนนไปด้วย อ่า อ่าอย่าให้หมดนะลูกพี่ เดี๋ยว เดี๋ยวอายเขานะ เดี๋ยวอายป๋าสักนะ วางเบาๆหน่อยลูกพี่ป๋าสักแกตกใจด้วยนะเมื่อกี้วางดินนะ โอ้เห็ดแหงแท้แกว่ารถพ่อแหงเก่าอยู่ งานเหมาแกก็ใส่มันเท่ากันกับเพื่อนด้วยงานเหมา เอาละ ยังจะรอตัว ยังจะรอตัวลั่นทุ่งเลยจ้ะ รถป๋าสัก รถป๋าสักแกใส่ดินได้สวยๆเลย เพราะกระบะแกนพอดีพอดีใส่ดินได้สวยๆเลย เหมือนจะเยอะกับเพื่อนนะแต่เท่าเท่ากันแหละ ยังไม่พอนะเนี่ย เราจะล้อตัวเมื่อกี้เหมือนเหมือนครึ่งกระบะนะแต่เท่าตักเท่ากันนะใส่ดินเท่ากัน ดินเที่ยวมันต้องรถรุ่นป๋าสักนี่เป็นใส่วิ่งดินขายเห็นไหมใส่มันจะ มันจะเยอะกว่าเพื่อนเลยเด้ ล้นกระบะแล้ว มามามาป๋ามา ใส่ดินท้ายๆหน่อย ใส่ดินหน้าเดี๋ยวมันหนักหน้าป๋าแกว่าไม่ได้ว่า ผมว่าอย่างเอ้าเหยียบหน่อยป๋าทำไมให้มันหมดจ้ะล่ะ เออ โอ้ ออกทีล้อยกเลยนะ อ่ะมันหน้าเลียดมาพอดี เร็วลูกพี่ มีทางป๋าแกหน่อย ป๋าแกจะจวดมาแล้ว เบาเด้อป๋าเบาเด้อไม่ต้องพุ่งหรอกดินไม่หนืดแล้ว เออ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  เหมือนจะหมดแต่ไม่หมดเด้อ คลิปนี้ยาวแล้วนะพี่น้องนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยพี่น้องนะคลิปนี้สวัสดีครับ